สวัสดีนะคะ วันนี้พามาแอ่วงานปอยหลวง บ้านมะกอกนาบัวนะคะ จะพาไปที่มัจฉาพารวยนะคะ มีการตักลูกบอลนะคะ ชิงโชคนะคะ การกุศลค่ะ นี่เป็นไม้ตะเคียนนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นไม้ตะเคียนโบราณนะคะ อายุหลายร้อยปีนะคะ ขุดขึ้นมาจากแม่น้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าเป็นไม้โบราณนะคะ อายุหลายร้อยปีนะคะ
เจ้าแม่ตะแคงทองนะครับเนี่ย ได้ประดิษฐานอยู่นอกวัดมะกอกนาบัว
ต่อไปการในวัดในวันนี้ก็ได้
ขอท่านทุกคนได้มากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลและมีโชคมีลาภนะครับนี่
หาก็ลุงนี่นะครับจะแขนนะ
เขาก็มีมีดอกไม้มี
พ่อหลวงนี่เป็นผู้จางดีพ่อหลวงพ่อหลวงไม่ได้พอสอบครับเป็นบัตรทอง
พวงมาลัยนะครับ เพื่อ บอก บริการให้ท่าน ได้มาร่วมทำบุญ
เอามาซื้อบัตรซื้อตั๋วทำเองนะครับมัจฉาพารวย ของไผ่หมายเลขสี่ดำดำจำได้ไปเอาเลยเอาขึ้นไปเลยจำขึ้นไปเลย มันง่ายดีเอาไผ่เอาไผ่ได้เลยอย่างกัน เอามาให้คนเดียว มันง่ายดี เอาเบอร์ศูนย์กับเบอร์หก ศูนย์กับหกเจ้าใดเจ้านี่แหละ ศูนย์กับหกศูนย์กับหก ไปเลยไล่ไปเลย
มาชมมัจฉาพารวยนะคะ เป็นการกุศลนะคะ ก็ซื้อบัตร เข้าไป ตักเอา ลูกบอลนะคะ แล้วก็จะมีเลขรางวัลในลูกบอลนะคะ
ครั้งหนึ่งติดตรึงใจได้แอวได้ไป ที่เมืองลำปางเจอคนงามสาวนครเขลางโอ้นวลนางเจ้าดังดารา ผู้จาช่างมวนล้ำ น้ำใจงามหนักหนา โอ้นวลน้องแม่ผิวผ่องกานดาเจ้ายังพานั่งรถมาชมเมืองโอ้วัดว่าลือเรื่องมวลแสนแดนนคร ได้กราบหลวงพ่อเษมได้บุญอิ่มเอมกับแม่ขวัญอ่อนเขื่อนกิ่วลมสองเฮาชมพักผ่อนแอ่งน้ำฮอนแจ้ซ้อนมวนงัน พระธาตุลำปางหลวง กราบขอพรอย่างนั้น แอวแม่เมาะม่วนแต่น้องแจ่มจันทร์ดุจสวรรค์นั้นจะงามแต่ว่าสองข้างต่างแวแอวแถวแถวเกาะคาสองข้างต่างดังว่าห้วยกาไก่งาม จากวันนั้นอายยังจำนามคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราวสักครานานนาอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านาง แม้ หากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอใครถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนาง สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาบแก้วตา จากวันนั้นอายยังจำนามคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราวสักครานานนาอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านาง แม้ หากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอใครถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนาง สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาบแก้วตา